สำหรับคันนี้นี่เลยนะคะ ตัวเบนซ์เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ตัวดีเซลนั่นเอง CLS สองห้าศูนย์ AMG เลยคันนี้ เน้นย้ำปี สองพันสิบสอง นะคะ ตัว W สองหนึ่งแปด นั่นเองราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาถูกมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบอดี้รอบๆกัน
จะไปฝั่งไหน
ไป
ฝั่งนู้นฝั่งนี้
ไปฝั่งนี้ดีกว่ามา นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบคูเป้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูแม็กให้ แม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ แม็กไม่มีรอยดุ้งเลยไล่มาเรื่อยๆนะคะ มีกระจกมองข้าง
รถอะไรไม่มีกระจกมองข้าง
กระจก กระจกมองข้างนะคะ ก็คือไรให้ถามไงไม่อยากคุยคนเดียว
อ๋อ
อ่ะไล่มาต้องบอกก่อนตัวเนี้ยโฉบเฉี่ยวมากนะคะ บางคนเนี่ยอยากได้เป็นรถ อ่าคูเป้ นะคะ ตัวพวกเบนซ์คูเป้แต่ว่าข้างหลังมันก็จะแคบนิดนึง เขาก็จะหนีมาตัว ซี แอล เอส กันเพราะว่าโฉบเฉี่ยวเหมือนกัน แนวสปอร์ตเหมือนกัน และข้างหลังก็จะนั่งได้สบายด้วยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Benz CLS นะคะ ได้ดีเซลด้วยนะคะ เบนซ์หายากมากตัวดีเซล CLS สองห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้อ่า CLS สองห้าศูนย์ นะคะอ่ะโลโก้ถ้าเป็นดีเซลก็จะเป็น ซี ดี ไอ นี่นะคะ ดูง่ายๆดีเซลหรือเบนซินดูโลโก้ข้างหลังถ้า ซี ดี ไอ ก็จะเป็นตัวดีเซล ซี จี ไอ ก็จะเป็นตัวเบนซินนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะพาดูด้านหลังนิดนึงนะคะ นี่เลยฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าข้างในก็จะโล่งโอ่งโถงมากนะคะกว้างแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องเข้าไปนอน <laughs> ฉันถือให้เธอไงคะอ่ะมา
แล้วใครจะถือกล้อง
นี่นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้ากล้องหลังทุกอย่างครบเพราะออปชั่นเต็มมากเลยมาพร้อมหลังคาสลูปจอนะคะ ทุกอย่างมีหมดเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นิดนึง สวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มะเหมี่ยวด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อ่า นี่นี่ นะคะ เดี๋ยวดูคอมเมนต์นิดนึง อ่า ยังไม่มีใครเข้ามาดูนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูย้อนหลัง
ใครดูย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนะ
ไปดูย้อนหลังกันได้เลย โอ้โห ติดสตาร์ทชึ่งเลยนะคะ คันนี้นะคะ เวลาสตาร์ทปุ๊บ พวงมาลัยเขาก็จะปรับลงอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือว่าอะไรก็จะปรับอัตโนมัตินะคะ อัตโนมัติ <laughs> สิบท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
อืม
ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากสอบถามในการจัดไฟแนนซ์ อยากสอบถามในการอาชีพไหนซื้อเบนซ์ได้ไหม ดอกเบี้ยเท่าไหร่ สอบถามมาได้เลยนะคะ ถ้าอยากทราบนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณแค่ หมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ การันตีนะคะ คันนี้ไม่แค่แสนสองเท่านั้นเอง ไม่น้อยมากๆเลยนะคะ ติดต่อมะเหมี่ยวได้เลย มะเหมี่ยวนะคะ คุณมะเหมี่ยวเท่านั้นนะคะ มาเดี๋ยวเราไล่มาตั้งแต่ด้านข้างแผงประตูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะ memory นะคะ ตัวนี้ เมมได้สามท่านนะคะ ถ้าคุณพ่อแม่ลูกขึ้นมาก็กดแค่หนึ่ง สอง สามเท่านั้นไม่ต้องปรับไม่ต้องเลื่อนตลอดนะคะ สามารถ memory ได้ ด้านหน้าของเขามาพร้อมนะคะ ลายไม้ piano black นะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นเบนซ์นะคะ ของเขาจะเป็นโลโก้นาฬิกาอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ สามารถแกะออกมาใส่มือได้ <laughs> ไม่ใช่
อืม ได้เหรอ
<laughs> ไม่ได้ อ่านะคะ จะมีไฟด้วยนะคะ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นโฉมใหม่จะมีไฟด้านข้างขอบประตูทั้งหมดนะคะทำให้ดูหรูหราโฉบเฉี่ยว เพราะตัวนี้เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วก็จะมีไฟด้านข้างนะคะ เหมือนพวกรถตัวใหม่เลยนะคะ เบาะก็ภายในจะเป็นเบาะเดิมสีครีมเบาะเดิมจาก ป้ายแดงเลยนะ เบาะเดิมๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาปรับ พวกรถยุโรปอาจจะดีอยู่อย่างหนึ่งเวลานะคะ รถเกิดปัญหาอะไรอะค่ะ เราสามารถกด ปรับโหมดจาก control ด้านหน้าได้เลยนะคะ อ่า ปรับโหมดได้เลยนะคะ ปรับโหมดนะคะ ว่าอ่ารถเป็นอะไรถึงเวลาถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่าเดี๋ยวขอขอไอ้นี้ยังขอไอ้นี้ก่อน ถึงเวลาถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่า ถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าอ่า อาการรถเป็นยังไง แบตเตอรี่อ่อนหรือว่าอะไรไหม ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยในหน้าจอนะคะ
อืม
ตัวนี้นะคะ โอ้โห ต้องบอกก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ
อืม
มาพร้อมหลังคาสลูปนะคะ นี่มาพร้อมหลังคาสลูปเลย นี่เครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ บอกเลยว่าตึบแน่นอนนะคะ อ่า มาพร้อมจอจอ COMAND นะคะ แล้วก็เครื่องเสียง Harman Kardon ตึบแน่นอนเปิดเลยไหม
อ๋อ
อืม เบนซ์ โลโก้เบนซ์ นะคะ อ่ะ หลังคาสลูปกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวออปชั่น บอกเลยว่าออปชั่นเต็มมากนะคะ ขอย้ำอีกรอบนึงสำหรับ Benz CLS สองห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวดีเซล แล้วจะขึ้นไปทำไมไม่เข้าใจ ตัวนี้จะเป็นตัวดีเซลนะคะ ซี ดี ไอ นั่นเอง AMG นะคะ ตัวสองเครื่อง สองจุดหนึ่ง ตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด ตัวท็อปสุดแล้วนะคะ คันนี้นะคะ คันนี้มันได้ประหยัดอยู่แล้ว เพราะเป็นตัวดีเซลนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้เกียร์สมบูรณ์แบบมากนะคะ รอบคันได้ AMG นะคะ ได้ AMG รอบคันเลยนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับคันนี้จอ COMAND เครื่องอ่าได้สลูปแล้วก็อ่าเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ เบาะ memory ฝาท้ายไฟฟ้า ออปชั่นเต็มสุดๆ แล้วใครที่กำลังหาอยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนมากลูกค้าไปซื้อก็จะเจอ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คันนี้ไม่ต้องจ่ายแค่ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไม่ต้องบวกเจ็ดเพิ่ม ติดต่อแค่คุณมะเหมี่ยวเท่านั้น ใครที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะคะ จดไว้เลยนะว่าคันนี้ไม่ต้องจ่ายแวตเพิ่ม จ่าย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และรับรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ รถสมบูรณ์แบบมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะพาไปดูข้างหลัง อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังกันไปค่ะ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะ อุ้ยแต่คันนี้สวยเพราะว่ารถสีดำ พอรถสีดำเนี่ยได้ข้างในสีครีมมันก็จะดูสะอาดตานะคะ มันจะดูสะอาดตาและโอ้โห ข้างหลังกว้างมาก อือหือ เลิศหรูหราอลังมาก อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของที่ชาร์จแบตนะคะ มีแอร์ด้านหลังนะคะ อ่า นี่นะคะ ที่วางพับมือนะ อ่า ที่พักมือก็สามารถที่วางแก้วได้นะคะ โอ้โห เออ คันนี้ใหม่มากเลยนะ คันนี้ใหม่มากจริงๆ
อืม
เดี๋ยวเรา <coughs> ตากล้องนั่งข้างหน้าไหมแล้วถ่ายมา
ฮะเอางั้นเหรอ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ ในเรื่องการจัดไฟแนนซ์ อ่า เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องการจัดไฟแนนซ์นิดนึงนะคะ
หนึ่ง
ใครที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ อ่า นี่นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ มาแล้ว โทษทีนะคะ เมื่อกี้ไลฟ์อยู่ก็เลยยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์ สวัสดีคุณนเรศนะคะ สวัสดีอาจารย์สนองแฟนเพจของเรานั่นเองนะคะ ติดตามเราตลอดเลยนะคะ อาจารย์ท่านนี้กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
ติดตาม
พี่ดรันภพนะคะ ไม่มีเครดิตต้องดาวเท่าไหร่สำหรับคันนี้นะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าไม่มีเครดิตนะ ดาวแค่แสนเดียวก็ได้ค่ะ เอาแค่แสนเดียวพอจัดได้แน่นอนนะคะ ผ่อนแค่ หมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง อ่า มาคุณลูกแก้ว สวัสดีค่ะ ผ่อนต่อ ผ่อน หมื่นแปดพัน รถแบบไหนมีมั่ง มีเยอะมากของโชว์รูมเรามีให้เลือกมากกว่า เก้าร้อย คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม Ferrari Jaguar ก็ได้นะ จากัวเมื่อกี้ที่มะเหมี่ยวให้ดูเป็นปี สองพันสิบสาม จากัวก็ได้นะคะ คันนั้นก็ได้อยู่ หมื่นแปดพัน <coughs> ดูสิ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ตัวออปชั่นใหม่แล้ว จะมีไฟ ไฟเปลี่ยนสีได้นะ
Ambient ambient light
อ่า แอม แอมอะไรนะ
ambient
ambient light สกตกภาษาปากีสนะคะ
เออ
อ่าหนีเห่านะคะ สวัสดีนะคะ สำหรับคนเป็นคนจีนก็สามารถที่จะมาซื้อรถเราได้นะคะ เรามีฝ่ายอ่าต่างชาติ
ฝ่ายต่างชาติคืออะไรวะพี่
เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ
อ่า
เรามีฝ่ายอ่า
ไม่เป็นไรเรามี Google Translate
อ่า ไม่ ไม่ต้อง Google ของเรามี เขาเรียกว่าอีกฝ่ายนึงอะ
อืม
ฝ่ายต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย แผนกนั้น ก็จะมีทั้ง
อืม
Chinese
อืม
อังกฤษ
อืม
อ่าฮะ
พม่า
<coughs> พม่า
อืม
เขมร
อืม
มีหมด มาซื้อได้หมดปะเดี๋ยวเราไป ไปกัน
กดไป
ไปดูข้างนอกกัน
คนไป จับเครื่อง
<coughs> พูดเยอะไปหน่อยคันคอนะคะอ่ะ สำหรับคันนี้อย่าลืมเป็นปี สองพันสิบสอง CLS สองห้าศูนย์ นะคะ ตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด นะคะ คันนี้ W
ฉันเดินมาทางนี้เธอก็ไปทางนู้น
คันนี้ W
เออ
ขับ ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด ปี สองพันสิบสอง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่ะ ไป อาจารย์สนองบอกรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ
อันนั้นพี่หันทางหัวไม้ขึ้นหน่อยไม้ไม้ไม้มันขึ้นตกลง
อ่ะ
เออ
นี่นะ อ่ะ มานะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใครนะคะ เอาไปนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์อะไรแน่นอน การันตีเครื่องเกียร์ให้ถึง หนึ่ง ปีนะคะ สวยงามมากแล้วที่สำคัญนะคะ สีดำหายากมากจริงๆ แล้วคันนี้เราให้ไปเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ไป ให้เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ต้องรีบโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ ใครนะคะต่อ ที่เงินเดือนอยู่ประมาณ สี่หมื่น ก็สามารถซื้อคันนี้ได้นะ เพราะว่าค่างวดมันต้องคูณสองของเงินเดือน หรือเงินเดือน สามหมื่น ลูกค้าก็เพิ่มดาวขึ้นมาแค่นั้นเอง ย้ำเลยค่างวดคูณสองของเงินเดือน แต่ลูกค้าบางคนแบบโอ๊ย คิดยังไงคำนวณยังไง ง่ายๆ เวลาเราคำนวณการดูรถ คำนวณด้วยตัวเองก่อนบวกลบนิดหน่อยนะคะ ก็ แสนละ สองพัน กู้ หนึ่งแสนคุณก็ผ่อน สองพัน กู้ สองแสนคุณก็ผ่อน สี่พัน ถ้ากู้ สามแสนคุณก็ผ่อน หกพัน ถ้ากู้ ห้าแสนคุณก็ผ่อน หมื่นหนึ่ง แสนละ สองพัน คำนวณด้วยตัวเองง่ายๆก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรนะคะ ลับไม่ค่อยบอกใคร
ไม่ต้องไม่ต้องบอกใครด้วยเหรอ
อ่ะ เออ โอ้โห
วะ
เทคนิคเยอะ เทคนิคเยอะ ใครนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ วันนี้ก็นี่ ก็กำลังบิวรถนะคะ ส่งมอบอยู่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งบิว มี ทั้ง ห้า ช่องเลยนะคะ ห้า ช่องบิวนะคะ นี่เลยจะเป็นห้องบิว นี่ ฝั่งนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นรถเยอะมาก ไป ฝั่งนี้ก็จะเป็น <laughs> อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารของเซลล์ที่สวยๆ มื้อเที่ยงใช่ไหม เห็นไหมคะ ทานมื้อเที่ยง ลูกค้าเยอะมากนะคะ อ่ะ อร่อยไหมคะ
มื้อเที่ยงค่ะ
อร่อยค่ะ
ลูกค้าเยอะมาก
อ่ะ มื้อเที่ยง อุ้ยไม่ได้นะ
ตาม
อ่ะ นะคะ
อะไรกันวันนี้
ไป
ไป
อ่าไปนะคะก็เป็นอ่าตอนเย็นพอเมื่อตอนเช้านะคะช่วงเช้านะคะโชว์รูมคนเยอะมากนะคะจองกันเยอะมากนะคะเราก็ทานข้าวเที่ยงกันไปแค่นิดเดียวนี่ยังไม่ถึงหกโมงก็ลุยตั้งโต๊ะกันต่อนะคะ
อืม
โชว์รูมเรานะคะเป็นสมาคมเต็นท์รถมือสองแห่งประเทศไทยนะคะ อยากได้รถดีรถสวยต้องโทรเข้ามาได้เลยนะนะวันนี้เนอะไม่มีอะไรมากแล้วอย่าลืมนะคะโทรเข้ามาได้เลย สอบถามเพิ่มเติมได้เลยศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่งค่ะ